ตอนนี้รถไฟมาถึงสถานีปลายทางแล้วนะคะ คือสถานีสนามบินเอเธนส์ประเทศกรีซค่ะ ผู้โดยสารก็ลงจากรถไฟนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย ต่อไปก็ไปที่อาคารผู้โดยสารค่ะ คนเยอะ คนเยอะมากนะคะ
R S D J.
ขึ้นบันไดเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้จะต้องสแกนบัตรออกแล้วค่ะ นี่นะคะ เสียงปิ๊บๆอยู่ตรงเนี้ย เอาบัตรเอาตั๋วรถไฟออกมาก่อนนะคะ ตรงไหนเนี่ย นี่ค่ะ เป็นตั๋วรถไฟของเรา ไปสแกนออกค่ะ ออกแล้ว ตอนนี้พวกเรามาถึงอาคารผู้โดยสารสนามบินนานาชาติเอเธนส์ประเทศกรีซแล้วนะคะ คือลงจากรถไฟมาเดินขึ้นบันไดเลื่อนมาตรงเนี้ย แล้วก็มาสแกนบัตรสแกนตั๋วของรถไฟนะคะ สแกนออกตรงเนี้ย แล้วก็เดินเข้ามาภายในอาคารผู้โดยสาร นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นอาคารผู้โดยสารที่สนามบินเอเธนส์ประเทศกรีซ เดี๋ยวตามพวกเราไปนะคะว่าพวกเราจะไปไหนกันต่อตรงนี้จะเดินไปภายในอาคารผู้โดยสารนะคะ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ดูนะคะว่าจะเดินไกลหรือเปล่า Exit to terminal ไปค่ะ เดินตามทางเลื่อนไปเรื่อยๆกันค่ะ รู้สึกเหมือนจะยาวไกลนะคะ โน่นค่ะ ทางเลื่อนฝั่งนี้ช่วงนี้ปิดการจราจรค่ะ เพราะว่าทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ ทำความสะอาดทั้งกระจกทั้งขอบต่างๆ นี่เห็นไหมคะ เช็ดให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเขาก็ทำกรวยมาตั้งปิดไว้ค่ะ ดูนะคะ มาถึงตรงนี้แล้ว ไปค่ะ เราจะไป departure ไปฝั่งขาออกนะคะ ไปยังไง เดินข้ามถนนไปค่ะ ขาออกจะอยู่ด้านโน้นนะคะ เดินไปเรื่อยๆก่อน เออ อาคารเขาแยกกัน แยกกันอยู่นะคะ คนละฝั่งเลยที่เราเดินเข้ามา แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดินข้ามถนนไปก็ไม่มีปัญหานะคะ อาคารผู้โดยสารจะอยู่ด้านโน้น เราเดินมาจากฝั่งสถานีรถไฟนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้าที่หนึ่ง เอ นะคะ departure อาคารผู้โดยสารขาออกนะคะ มีตารางเวลาให้ดู นะคะ เที่ยวของเรายังไม่ขึ้นมานะคะเดินเข้ามาภายในตัวอาคารผู้โดยสารนะคะ ดูที่บอร์ด ฝั่งนี้ค่ะ นี่อันนี้มาแล้ว นะคะ นี่ค่ะ ของพวกเราเวลา What time of our flight?
Neun Uhr, nine o'clock.
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ไปที่โคโลนนะคะ อี ดับเบิลยู หกแปดสาม นะคะ gate C เคาน์เตอร์ C นะคะ แต่ยังไม่บอกว่า gate ไหน ดูบรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารฝั่งขาออก ที่สนามบินนานาชาติเอเธนส์ประเทศกรีซนะคะ ผู้โดยสารก็เยอะค่ะ ผู้โดยสารเดินทาง เดินทางออกนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งขาออก มีเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินต่างๆ ตั้งเรียงรายอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็จะมีทางบอกป้ายบอกว่า ไปทางขึ้นเครื่อง ประตูอะไร เอ บี ซี อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราจะไป เอ็กซเรย์นะคะ ไปตรง Control Customs นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ขวามือ แต่ถ้า gate C นะคะ ไปด้านนี้ ฝั่งด้านหลังเราที่เห็นเมื่อสักครู่คือไป gate A นะคะเนี่ย gate C บอกลงบันไดไปตรงนี้ แล้ว gate B ตรงไปค่ะ แต่พวกเราจะไป gate C นะคะ นะคะตอนนี้มาดูว่าทางนี้เป็นอะไรยังไงนะคะ ชมบรรยากาศทั่วๆไปในสนามบินนี้ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เรายังมีเวลาเหลือเยอะ เรายังไม่เข้าไปที่ gate นะคะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปที่ gate แล้วต้องสแกนบัตรสแกนตั๋วเข้าไปแล้วก็ผ่าน ที่เอ็กซเรย์กระเป๋าหรือสัมภาระก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าไป gate B ก็ต้องสแกน boarding pass เข้าไปนะคะ ดูค่ะว่ายังไง เดินไปด้านนี้ค่ะ Information is on the left here. เราเดินมา Airport Information นะคะ ดูค่ะ เราจะถามว่ายังไง มีอะไรสงสัยถามค่ะ เคาน์เตอร์เหล่านี้ ก็มีผู้โดยสารทยอย ไปเช็คอินนะคะ แต่ผู้โดยสารฝั่งโน้นเยอะมาก นะคะ ผ่านเอ็กซเรย์สัมภาระและเอ็กซเรย์ตัวเราออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ไปที่ gate แต่เราจะไปที่เลาจ์หรือห้องรับรองของสายการบิน แต่ที่สนามบินแห่งนี้เขาจะมีเลาจ์อยู่ที่เดียวนะคะ คือทางฝั่งด้านนี้แหละค่ะ ทางไปขึ้นเครื่อง gate B นะคะ เดี๋ยวดูค่ะว่าเลาจ์ของสายการบินเนี่ยจะไปทางไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปเลยค่ะ ในระหว่างทางที่พวกเราเดินไป ที่เลาจ์หรือห้องรับรองของสายการบินนี่นะคะ ก็เดินผ่าน ดิวตี้ฟรี ร้านขายของต่างๆ ขายเครื่องดื่ม ขายเครื่องสำอางน้ำหอม ขนมขบเคี้ยว อู้เยอะแยะมากมาย ก็เหมือนดิวตี้ฟรีของสนามบินต่างๆ ทั่วๆไปนะคะ เยอะเลยค่ะ นี่ขนมก็มีช็อกโกแลตก็เยอะนะคะ ด้านโน้น นี่ค่ะ เรามองเห็นละ Business Lounge นะคะ ด้านหน้าเรา ไปเดินไปเรื่อยๆกันค่ะ ไปด้านซ้ายหรือไปด้านขวาก็ได้ค่ะ เกต บี หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด แต่เราไม่ไปที่เกตนะคะ เราจะไปที่ Lounge นะคะ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆก่อน ฝั่งนี้ นะคะ ก็มีร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มขายกาแฟ ผู้คนก็มานั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ ก็เหมือนสนามบินทั่วๆไปนะคะ ภายใน Duty Free นี่ค่ะ ดูค่ะ ไปยังไง เดินไปเรื่อยๆกันค่ะ ยังไม่ถึงเลาจ์นะคะ ไปค่ะ ดูค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหาร ขายอาหาร ขายเครื่องดื่ม ขายขนมปัง ชากาแฟเหล่านี้นะคะ ไปค่ะ เดินดูซิ ว่า Business Lounge อยู่ทางไหน ป้ายหายไปแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่เห็นป้ายนะคะ เดินไปเรื่อยๆกันค่ะ เขาบอกว่า Lounge หรือห้องรับรองของสายการบินเนี่ย อยู่ระหว่าง ทางขึ้นเครื่องที่ บี สิบเอ็ด และ บี สิบสาม นะคะ ไปก่อนค่ะ โน่นตรงไป เก้าถึงสิบห้า ตรงนั้นให้นี่ค่ะป้าย Business Lounge เดินไปเรื่อยๆกันค่ะ Here this one Sky Surf ที่เลาส์ ของสายการบินนะคะ ของเราวันนี้ใช้บัตร Priority Pass นะคะ คือบรรยากาศภายในเลาส์ของสายการบินนะคะ นี่ค่ะ ออกไปด้านนอก ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ บรรยากาศทั่วๆไปที่ภายในอาคารผู้โดยสาร สนามบินเอเธนส์ประเทศกรีซนะคะ